สวัสดีครับ เหตุการณ์สุดหลอนที่ผมเจอมา ผมเจอมันในเส้นทางหนึ่ง ในขณะเดินกลับ ออกมาจากสถานที่ทำงาน ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันเกือบจะเอาชีวิตของผมไป รวมทั้งผมเกือบที่จะกลายเป็นบ้า เพราะว่าตัวของผมนั้น รับสิ่งที่เจอแทบไม่ไหว เรื่องราวของผมต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งในตอนนั้นผมเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แต่ก็ปรากฏว่าหลังจากที่ทำงานไป ร่างกายก็เริ่มทรุดโทรมจากการทำงานอย่างหนัก แล้วก็ต้องสูดกลิ่นบุหรี่ รวมทั้งต้องดื่มของมึนเมา แล้วอีกอย่าง งานที่ผมทำก็ต้องใช้เวลาไม่เหมือนกับคนทั่วไป คือผมต้องอดนอน ใช้ชีวิตกลางคืน อยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายปีทำให้หลังจากนั้น หลังจากที่ทำงานไปเรื่อยๆ ผมก็รู้สึกว่าร่างกายเริ่มไม่ไหวแล้ว ก็เลยขอลาออก แล้วก็ย้ายกลับมาบ้าน มาพักผ่อนที่บ้านต่างจังหวัด รวมทั้งพยายามออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงได้แบบเดิม จนกระทั่งในวันหนึ่ง ในขณะที่ผมอยู่บ้านกำลังช่วยแม่ทำอาหาร เพื่อจะเอาออกไปขาย แต่แล้วก็ปรากฏว่าในบ่ายวันนั้นเอง ก็มีพี่ที่รู้จักคนหนึ่ง สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก เห็นหน้าตากันอยู่เป็นประจำ แกก็เข้ามาหา แล้วก็ถามกับผมว่า เฮ้ย บอล ตอนที่เอ็งอยู่กรุงเทพ เอ็งทำงานที่บาร์ใช่ไหม พอดีพี่มีงานมา อยากจะให้เอ็งช่วยหน่อย เดี๋ยวเรื่องเงินเดี๋ยวพี่จัดการให้ ไม่ต้องห่วงเลย แขกผู้ใหญ่ทั้งนั้น เอ็งรับเต็มๆแน่นอน เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็เลยถามรายละเอียด แล้วก็ได้รู้ว่าพี่เขารับงานอีเวนต์มาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง คือให้ดูแลแขกที่จะมาเข้าประชุม แล้วสิ่งที่เขาทำคือเขาต้องจัดเตรียมบ้าน จัดสถานที่ให้แขกอยู่สบาย ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็เตรียมเอาไว้หมดแล้ว ขาดแต่คนชงเหล้า คน entertain แขกที่หายากในต่างจังหวัดแบบนั้น แล้วด้วยความที่เขารู้ว่าผมเคยทำงานที่บาร์แล้วก็เป็นบาร์เทนเดอร์มาก่อน เขาก็เลยมาชวน และก็นั่นแหละครับ หลังจากที่ผมได้ฟัง ผมก็ตอบรับทันที เพราะเอาเข้าจริงๆ ผมก็คิดถึงอาชีพนี้มาก แล้วก็ไม่เคยอยากจะเลิกทำ เออ ขอบใจมากเว้ย พวกแขกผู้ใหญ่น่าจะอยู่ประมาณสองอาทิตย์ พี่มีงบให้คืนละสองพัน ทิปไม่หาร แขกให้ใคร คนนั้นก็เอาไปเลย เมื่อได้ฟังแบบนั้น ผมก็ดีใจครับเพราะเงินจำนวนนั้น มันค่อนข้างมากในสมัยก่อน แล้วหลังจากนั้น พี่เขาก็บอกอีกว่า งานนี้น่าจะไม่หนักมาก เพราะว่าแขกแต่ละคน ส่วนมากเป็นผู้ใหญ่ มีอายุกันหมดแล้ว ให้เข้างานในช่วงเย็น แล้วก็เลิกพร้อมแขกได้เลย ซึ่งรวมเวลาทั้งหมด ไม่น่าจะเกินเที่ยงคืน จนในวันนั้น หลังจากที่ผมรับงาน และตอนที่พี่เขาจะกลับ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า แล้วเรื่องที่พัก จะต้องอยู่กินยังไง ผมก็เลยถามออกไป พี่เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขามีที่พักให้ หรือจะไปอยู่บ้านเขาก็ได้ เขามีบ้านที่ซื้อเอาไว้หลังหนึ่ง เอากุญแจไปเปิดอยู่ได้เลย แต่อาจจะเก่าไปสักหน่อย แล้วถ้าจะอยู่ ก็ไปอยู่คนเดียวได้เลย เพราะในช่วงงาน พี่เขาไม่ว่าง ต้องไปอีกจังหวัดหนึ่ง เพราะเขารับงานซ้อนกันสองงาน ผมก็โอเคครับ ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแต่ว่าโชคดี ที่ได้พักเป็นบ้านส่วนตัว จนกระทั่งเวลาผ่านไป เมื่อถึงวันที่ไป พี่เขาก็มารับหน้าบ้าน แล้วผมก็เห็นว่า บนรถตู้คันนั้น มีลูกน้องเขาอยู่หลายคน ซึ่งมีทั้งเด็กเสิร์ฟ มีทั้งพนักงานหญิงชาย ที่ร่วมทีมไปด้วยกัน วันนั้นรถตู้ก็ขับไป จนเวลาผ่านไปค่อนข้างนาน ถึงในช่วงเวลาเช้าตรู่ พวกเราก็ไปถึงจังหวัดแห่งหนึ่ง ที่มีบ้านที่ต้องรับแขก ซึ่งผมก็เห็นว่าที่ที่เราไปนั้น เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน อยู่ใกล้กับแม่น้ำโขง แล้วบ้านที่พวกเราไป ก็เป็นบ้านที่ใหญ่มาก จนแทบจะเรียกว่าโรงแรม แล้วในสายวันนั้น แขกก็ทยอยเข้ามากัน คือมีทั้งคนไทย มีทั้งคนลาว มีเพื่อนบ้านอีกหลายประเทศ แล้วก็มีคนจีนอีกหลายคนในสายวันนั้น ก็ยังไม่มีอะไรครับ คือแขกทุกคนขอนอนพัก รถตู้ก็เลยมาส่งที่บ้าน ที่พี่เขาจะให้ผมอยู่ โดยที่เขาบอกว่า ถ้าแบบนั้น บ่ายๆเย็นๆค่อยเจอกัน ไปนอนพักให้หายเหนื่อย แล้วค่อยมาคุยกันอีกที จนเมื่อมาถึงบ้าน มันก็ไม่มีอะไรครับ คือเป็นบ้านเดี่ยวหลังเล็กๆเพียงแค่ปัดฝุ่น เช็ดถูนิดๆหน่อยๆ ผมก็อยู่ได้สบาย โดยที่ระยะทางจากบ้าน ไปถึงบ้านที่ต้องทำงาน ก็น่าจะห่างแค่ประมาณหนึ่งกิโล มีเส้นทางเป็นทางดิน ที่ข้างๆเป็นป่า มีบ่อน้ำอยู่บ้างประปราย แต่ผมก็ไม่อะไรมากครับ กับสภาพความทุรกันดาร เพราะว่าเส้นทางนั้น ก็แทบไม่ต่างจากบ้านของผม ผมคิดเลยครับ ว่ากับระยะทางแค่นี้ ในเวลาแค่สองอาทิตย์ ผมเดินเอาก็ได้ ยอมที่จะเดินไกลหน่อย เพื่อแลกกับการอยู่สบาย เพราะผมเป็นคนนอนยาก แล้วอีกอย่าง ผมจะได้ไม่ต้องรำคาญเสียงคน จนในบ่ายวันนั้น หลังจากที่งีบหลับไป ผมก็เตรียมตัวไปทำงาน อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ถือกระเป๋าไปใบหนึ่ง จนไปถึงบ้านหลังนั้น ก็ไปคุยกับพี่ที่เป็นหัวหน้า ซึ่งก็ไม่มีอะไรยากครับ ทุกอย่างผมเคยทำมาหมด จนกระทั่งถึงในช่วงเย็น เวลาทำงานจริงก็มาถึง ซึ่งแขกเขาก็ปาร์ตี้กัน ดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งผมก็สนุกมากครับ เพราะไม่ได้ทำงานมานาน แล้วก็ได้ทิปมาประมาณหนึ่ง และหลังจากที่ทำงานไปเรื่อยๆ ก็เป็นอย่างที่พี่เขาบอก คือแขกส่วนมาก เป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุ จนเวลาผ่านไปไม่นาน เขาก็เริ่มแยกย้ายกันนอน ผมก็ทยอยเก็บแก้ว จนถึงช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม แขกทุกคนก็เลิก พวกเราก็เลยช่วยกันเคลียร์ของ เสร็จในช่วงประมาณเที่ยงคืน จนเวลาผ่านไป ถึงช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ทุกอย่างก็เก็บเสร็จหมด ผมก็เลยเปลี่ยนชุด ถอดเสื้อกั๊ก เตรียมที่จะกลับบ้าน แต่ในตอนนั้นเองครับ เมื่อผมออกมายืนอยู่หน้าบ้าน ผมก็เพิ่งรู้สึกตัว แล้วก็ถามกับตัวเองว่า ผมไม่มีรถ ไม่มียานพาหนะ แล้วกับทางเปลี่ยว ที่ทางมืด ทางน่ากลัวขนาดนี้ แล้วผมจะกลับไปที่บ้านได้อย่างไร เออ น้อง น้องครับ น้องพักอยู่ที่ไหนกัน แล้วจะไปยังไง อยู่ไกลจากที่นี่ไหม อ๋อ ไม่ไกลค่ะ พวกหนูอยู่ห้องเช่าข้างหลังนี่เอง มองไปก็เห็นแล้ว พี่หนึ่งเขาเช่าให้ จะได้ไม่ต้องเดินทางไกล ในวินาทีนั้นเอง ผมคิดเลยครับ ว่าเวรแล้ว ผมไม่น่าหาเรื่องเลย ไปขออยู่บ้านเขาแบบนั้น แทนที่จะอยู่ห้องเช่า ที่เขาจ่ายค่าเช่าให้ เหมือนกับคนอื่นๆทั่วไป และเมื่อถามราคา ผมก็ตัดสินใจครับ ว่าไม่อยากเสียเงินเอง ก็เลยตัดสินใจ แล้วก็เดินออกมาจากบ้านหลังนั้น ตอนที่เดินออกมา ผมก็เดินออกมาทางเดิม เดินก้มหน้าก้มตาออกมา ในใจก็คิดว่า ได้เงินตั้งคืนละสองพัน แถมวันนี้ได้ทิปอีกพันห้า ยังไงก็ทนเอาหน่อย เดินสักวันสองวันก็คงชิน สองอาทิตย์ก็จบแล้ว จะได้เก็บเงินก้อนกลับไป แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมเดินออกมา ซึ่งก็เดินออกมาได้แค่นิดเดียว ผมก็รู้สึกว่า ผมเริ่มรู้สึกขนลุก กับบรรยากาศที่มืดมาก มันทั้งเงียบ ทั้งวังเวงแบบสุดๆ แต่ผมก็พยายามไม่สนใจ แต่ในตอนนั้นเองครับ ขณะที่ผมเร่งฝีเท้า ผมก็กลับรู้สึกว่า ผมไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ทว่าข้างหลังของผม มันเหมือนกับมีฝีเท้า ของคนอีกหลายสิบคน กำลังค่อยๆเดินตามมา ผมตกใจเลยครับ เลยรีบหยุดเดิน แล้วก็หันไปมองทันที แต่ในตอนนั้นเอง เสียงที่ผมได้ยินเหล่านั้น มันก็หายไปเหมือนกัน ผมไม่เห็นอะไรเลยครับ ทุกอย่างมันทั้งมืด ทั้งเงียบสงบไปหมด จนแทบจะรู้สึกว่า ต่อให้เดินกลับไป ผมก็อาจจะเดินกลับไปไม่ถึง อาจจะเดินหลงระหว่างทาง ทำให้ในตอนนั้น ผมไม่สนใจแล้ว ได้แต่บอกตัวเองว่า ในเวลาไม่เกินสิบหรือห้านาที ผมจะรีบกลับไปให้ถึงที่พัก แต่หลังจากนั้น หลังจากที่เริ่มออกเดิน เริ่มก้าวเท้าออกมาอีกครั้ง เสียงฝีเท้าที่อยู่ด้านหลัง มันก็ดังขึ้นมาอีกแล้ว แถมในคราวนี้ มันก็เหมือนกับว่า พวกเขาจะมีมากขึ้นกว่าเดิม ผมเร่งความเร็วเลยครับ พยายามเดินให้เร็วที่สุด แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในวินาทีนั้นเอง สายตาของผม มันก็เหลือบไปเห็นเหมือนกับว่า มีสิ่งที่เคลื่อนไหวสิ่งหนึ่ง ห้อยตัวลงมาจากต้นไม้ อยู่ทางด้านซ้ายมือ ลักษณะคล้ายกับผู้หญิง อยู่ในชุดนอนสีขาว ผมก็เลยพยายามกลั้นใจ เดินผ่านไปแบบไม่มอง พยายามไม่ยุ่งกับสิ่งเหล่านั้น แต่ในวินาทีนั้นเอง ตอนที่ผมจะเดินผ่านไป มันก็มีเสียงดังตุ๊บเลยครับ และคุณผู้ฟังครับ ผมก็ได้เห็นว่า ร่างที่ห้อยลงมา ได้ร่วงตกลงมาจากต้นไม้ ตกลงมากระแทกพื้นเสียงดัง ผมพยายามเดินผ่านไป บอกตัวเองว่าไม่เห็น ผมจะไม่หันกลับไปดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ผมได้เห็นสิ่งเหล่านั้นอีกแล้ว โดยที่ผมเห็นสิ่งเหล่านั้น ลักษณะเป็นคนสามคน กำลังนอนอยู่ที่พื้น ในลักษณะนอนขวางถนน คือผมจำได้เลยครับ ว่าคนสองคน นอนเอาตัวต่อกันอยู่ ส่วนอีกคนหนึ่ง นอนเอาตัวซ้อนอยู่ด้านหลัง คือเหมือนกับว่า เขาพยายามขวาง เพื่อไม่ให้ผมเดินผ่านไป ผมแทบบ้าแล้วครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงได้เจอเป็นชุดแบบนั้น แล้วพวกเขาต้องการอะไร แต่ถ้าจะให้หันหลังกลับไป ผมก็คงไม่กล้า เพราะเสียงฝีเท้า ของพวกเขาเหล่านั้น ก็ยังเดินตามผมมา และสิ่งที่ผมทำ ผมไม่รู้เลยครับ ว่ากล้าทำได้อย่างไร คือผมเดินข้าม พยายามไม่สนใจ เหมือนกับไม่เห็นสิ่งเหล่านั้น แต่ผมก็เห็นชัดเลยครับ ว่าพวกเขานอนลืมตา แต่ไม่มีตาดำ โดยที่นอนอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับไปไหนทางนั้น หลังจากนั้น ผมพยายามเดินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่า ผมเดินมานานเท่าไหร่ แต่สิ่งที่รู้สึกได้ก็คือ เสียงข้างหลังหายไป ไม่มีสิ่งที่แปลก ผมไม่เห็นอะไรอีกแล้ว แต่ทว่า ในตอนนั้นเองครับ ความวัวไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาแทรก เมื่อผมได้เห็นว่า ผมเห็นเหมือนกับมีเงาดำ สถิตอยู่ทั้งสองข้างทาง มีมากเป็นสิบสิบตน โดยที่สูงขึ้นมาแค่เอว กำลังขยับโยกไปมา และเมื่อเดินเข้าไปใกล้ ผมก็เห็นชัด แล้วก็มั่นใจเลยครับว่า สิ่งที่ผมเห็นนั้น มันก็คือคน ที่กำลังนั่งชันเข่า บางคนก็หัวเราะ บางคนก็แกว่งแขนไปมา แล้วก็มองมาที่ผม ซึ่งก็เหมือนกับว่า เขามานั่งดู มามองว่าผมเป็นใคร แล้วผม เข้ามาทำอะไรที่ตรงนี้ ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมเริ่มร้องไห้ เริ่มจากก้าวขาไม่ออก แล้วในตอนนั้นเอง หลังจากที่เดินพ้นออกมา ผมก็ได้เห็นว่า มีคนสองคน กำลังนั่งคุยกันอยู่ แล้วอะไรทราบไหมครับ สิ่งที่ผมได้ยิน คือได้ยินชัดเลยครับ ว่าพวกเขาคุยกันว่า มึงเชื่อกูไหม กูว่ามันเห็น แต่มันแกล้งไม่สนใจ และเพียงเท่านั้นเลยครับ อีกคนที่นั่งอยู่ ก็พูดขึ้นมาเลยว่า ถ้าเป็นแบบนั้น เดี๋ยวกูจัดการเอง กูจะเอาให้มันถึงตาย ทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ผมสติหลุดเลยครับ คือคิดอะไรไม่ออกแล้ว เป็นยังไงก็เป็นกัน ผมเริ่มออกวิ่งทันที ซึ่งจำได้เลยว่า ผมวิ่งแบบไม่คิดชีวิต ถ้าจะตาย ผมก็ขอไปตายเอาดาบหน้า และในตอนนั้นเอง ก็ปรากฏว่า โชคก็เข้าข้างผม เมื่อได้เห็นว่า ผมวิ่งกลับมาถึงบ้าน ที่เปิดไฟหน้าบ้านเอาไว้ และก็นั่นแหละครับ ทันทีที่วิ่งมาถึง ผมก็เปิดประตูเข้าบ้าน แล้วก็เข้าไปแอบในบ้านทันที สิ่งที่ผมทำหลังจากนั้น ผมสวดมนต์อย่างเดียวเลยครับ แม้จะสวดผิดสวดถูก แต่ก็สวดไปก่อน และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือในระหว่างนั้น ผมได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มันมีคนเดินรอบบ้าน เดินวนไปวนมาทุกทิศทาง พร้อมกับเอาเล็บกรีด เอามือลูบตามผนัง พยายามทุบประตู เพื่อที่จะพังเข้ามา ผมได้แต่ยกมือไหว้ คือไม่รู้จริงๆว่า ผมทำอะไรผิดไป เลยภาวนาขอเขาว่า ผมมาทำงาน ไม่ได้มาลบหลู่ ผมไม่มีรถ แค่อยากจะเดินกลับบ้าน อย่าทำอะไรผมเลย และในตอนนั้นเองครับ ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่า ผมได้ยินเสียงไอ มาพร้อมกับเสียงไม้เท้าคนแก่ กระแทกกับพื้นเป็นจังหวะ และหลังจากนั้น เสียงทุกอย่างก็ค่อยๆเบาลง จนในที่สุด พวกเขาก็เงียบหายไป ในคืนนั้น ผมสลบอยู่หน้าประตู ด้วยความกลัวที่สุดในชีวิต จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงเช้า เมื่อตื่นขึ้นมา ผมก็พยายามตั้งสติให้ได้ โดยที่ผมกะว่า ผมจะโทรหาพี่ทันที เพื่อขอไปนอนอีกที่หนึ่ง แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง ผมก็กลับรู้สึกแปลก เลยจะวิ่งหนีออกจากบ้านมา แต่มันก็กลับกลายเป็นว่า บ้านหลังนั้น ได้ถูกล็อกจากด้านนอก จากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น ผมพยายามเขย่าประตูเพื่อที่จะเปิดออกมาแต่มันก็ปรากฏว่า ทันทีที่หันหลังกลับไป บ้านหลังนั้น มันไม่ใช่บ้านของพี่ ที่ผมเคยอยู่ แต่ทว่า มันเป็นบ้านคนละหลังกัน เป็นบ้านของใครก็ไม่รู้ อยู่ในสภาพที่เก่ามาก แล้วข้างๆกันนั้น ข้างๆกับที่ผมนอน มันมีเตียงเก่าๆเตียงหนึ่ง พร้อมกับถังออกซิเจน แล้วก็มีโลงศพเป็นโลงศพเทพพนม วางอยู่คู่กัน ผมไม่ไหวแล้วครับ ประตูบ้านก็ล็อก หน้าต่างก็ปิดสนิท จะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้ แต่ในตอนนั้นเอง มันก็มีรถตู้เก่าๆคันหนึ่ง ค่อยๆขับเข้ามาที่หน้าบ้าน ผมก็เลยพยายามเคาะเรียก แล้วก็โชคดีที่ว่า รถตู้คันนั้น เขามาจอดที่หน้าบ้าน แล้วก็มีคนลงมาพอดี แต่ในตอนที่เขาเข้ามา คนที่ลงมาจากรถตู้คันนั้น เขาก็ตกใจผมกันหมด บางคนก็ถึงกับวิ่งออกไป ส่วนตัวของผมเองก็ได้แต่ยกมือไหว้ เพื่อจะขอความช่วยเหลือ จนเมื่อเหตุการณ์สงบลง หลังจากความวุ่นวาย ที่ดำเนินอยู่หลายนาที ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่ดูจะมีสติที่สุด เดินเข้ามาพูดคุย ผมก็เลยคุยกับเขา พยายามคุยเท่าที่คุยได้ แล้วสิ่งที่รู้ก็คือว่า ผู้ชายคนนั้น เขาได้บอกกับผมว่า เขาเป็นลูกชายเจ้าของบ้าน กำลังจะมาเอาพ่อไปวัด ซึ่งนั่นก็หมายความว่า พ่อของเขาตาย กำลังนอนอยู่ในโลงศพ แล้วก็นอนอยู่ในบ้านหลังนี้ และก็นั่นแหละครับ มันกลับกลายเป็นว่า เมื่อคืนนี้ ผมเข้าไปผิดบ้าน ไม่ได้เข้าไปในบ้านของพี่ แต่เข้าไปในบ้านของคนอื่น ที่มีศพนอนอยู่ แล้วอะไรทราบไหมครับ สิ่งที่ทุกคนงง นั่นก็คือว่า ถ้าเป็นแบบนั้น แล้วผมเข้าไปได้อย่างไร ทั้งๆที่ล็อกจากด้านนอก แล้วก็ล็อกด้วยกุญแจ เป็นแม่กุญแจด้วยซ้ำ ผมก็เลยเล่าให้เขาฟัง ว่าผมโดนผีหลอก แล้วก็เข้าไปแบบไม่รู้ตัว โดยที่ผมไม่รู้เลยว่า เมื่อคืนผมเจออะไร แล้วผมเข้าไปในบ้านได้อย่างไร หลังจากนั้น พอคุยกันรู้เรื่อง เขาก็เปิดให้ผมออกมา โดยที่ไขแม่กุญแจตัวใหญ่ แล้วก็มาส่งที่บ้านที่ทำงาน ซึ่งระยะจากตรงนั้น ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าจากบ้านที่ผมเดินมา ที่ทั้งวิ่งทั้งเดิน แต่ผมกลับห่างออกมา น่าจะไม่ถึงกิโล หรือไม่ถึงห้าร้อยเมตรด้วยซ้ำ จากเหตุการณ์ทั้งหมด ผมมาคิดเอาเองว่า สิ่งที่ผมเจอเหล่านั้น ระหว่างทางเดินกลับ น่าจะเป็นพวกสัมภเวสี ที่มาแกล้ง มาขอส่วนบุญ หรือจะมาเอาชีวิตของผมไป ซึ่งผมบอกเลยครับ ว่าผมไม่มีศัตรู ไม่เคยลบหลู่ ไม่เคยทำอะไรไม่ดีมาก่อน หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า ผมไปเผลอทำอะไร โดยที่ไม่รู้ตัว แล้วผมก็คิดว่าที่ผมรอดตาย น่าจะเป็นเพราะลุง หรือศพที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ที่น่าจะมาช่วยผม มาทำให้ผมเข้าไป รวมทั้งมาไล่ผี มาไล่สัมภเวสีเหล่านั้น ด้วยการเคาะไม้เท้า แล้วก็เดินรอบบ้านของตัวเอง ในท้ายที่สุด ผมไม่กลับไปนอนที่บ้านพี่อีกเลย แล้วพอทุกคนรู้เรื่อง เขาเลยให้ผมนอนที่บ้านหลังใหญ่ ซึ่งตลอดเวลาที่ทำงาน ตลอดทั้งหมดสองอาทิตย์ ผมไม่ออกไปไหนอีกเลย คือแม้แต่ก้าวเดียว ผมก็ไม่เดินออกไป